ปู่กราบนมัสการปู่
อ่าเจริญพร
ปู่สันเที่ยงหรือบ่ปู่ สันเพลหรือบ่ปู่
บ่ฉันตัว บ่ค่อยฉัน
<laughs> บ่ค่อยสัน
บ่ค่อยฉันเพิ่น
ครับ
อ๋อจากฉันกาแฟแล้วก็นั่งอยู่กับโต๊ะสูตรนี่นะมันแม่นนี่นะ
เฝ้าสูตรเลยบ่ปู่
เฝ้าแล้วเพื่อความ
<laughs>
สำเร็จเด้
ครับผม เอาปู่ซุ่มเงียบมือนี้สิมาสุดใดพี่น้องค่อยฟังกันแล้วกัน นะครับ รัฐบาลไทย พลาดไปมันบ่ปูเฮ้ยจังใดก่อเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังแน่ข้าน้อยก็ลืมแล้วดิ
เออรัฐบาลไทยน่ะล่างน่ะมันพลาด
ครับผม
แต่ว่าบนมันก็เข้าอยู่นั่นเด้เข้าสองตัวนั่นเด้
ครับ ครับผม
เข้าไอ้สี่สองเห็นไหมมันมันมันออกสอง
เอาบ่แม่น เลขอีหยังก็มีสามมีสองมีสี่เนี่ยปู่ คือมันฮะ
กับเจ็ดสี่สองเห็นไหม
บ่เจ็ดสี่สองบ่ปู่
รัฐบาลไทยเนี่ยตัวนี้เจ็ดสี่สองกับเจ็ดสี่ศูนย์เห็นไหม
ครับแมนแมนแมนปู่
มันก็มาเข้าตัวนี้เนี่ยคู่สี่สองกับสี่ศูนย์นั่นเด้สองตัว
นั่นพี่น้อง
ก็วิ่งบนกับสี่กับสองกับมาเบิดเขอมันเนี่ยล่ะ
ครับผมมาหมดเลยมาชุดเต็มเลยนั่นน่ะ
แม่น
อืม
แต่ว่าถือแต่สองตัวบนนั่นละสองตัวล่าง เลือกวิธีบ่ถืออีกแล้ว <laughs> อืม
ครับผม
อ่าตอนนี้เฮา กำลังทำการอัดคลิปปล่อยรัฐบาลไทยแม่นบ่นี่
บอครับลาวดิมือนี่
ที่ว่าอยู่ว่ากันเปิดหัวข้อเรื่องรัฐบาลไทยแม่นบ่ติว่า
ครับ บ่เว้าเว้าเลี้ยงไทยก่อนย้อนหลังจักหน้อยให้ เอฟ ซี เพิ่น ผู้บ่ได้ติดตามเพิ่นก็สิได้เข้าไปเบิ่งนะผู้
โอ้
อืม
เออๆแม่นแม่น แบบที่ว่าเขาอยู่ไสคือบ่เห็นแบบที่ว่าเนาะ
ครับเข้าไปย้อนหลังเบิ่งเห็นบ่เสียน่ะ
อืมอืมอืม
ก็เลย
ถ้า
ให้ผู้เว้าย้อนหลังให้ เอฟ ซี เพิ่นฟังนำญาติโยมเพิ่นฟังนำผู้เพิ่นมักผู้เพิ่นสนใจ ผู้บ่สนใจก็แล้วไปหรอกว่าเนาะปู่เนาะ
อืมก็ปล่อยผ่านไป
ครับผม
บ่มีแนวมาบังคับกันดอก
ครับ เอาสำหรับมื้อนี้เป็นจังไดปู่
อืมลาวพัฒนามื้อแลงนี่ก็ ใส่เลยโดนเลยที่นี่บ่มีรูด
ครับ
ก็รู้สึกว่าก็ยอมรับอยู่ดอกว่าช่วงนี้มานี่ลาวพัฒนานะมันอยากแผ่วๆกระเทือนมันมันกระเทือนต่อความด้านน่าเชื่อถือแน่อยู่บ่น้อยคือกัน อืมแต่ว่าก็เลยมาลักษณะนี้นะแบบนี้นะฟรีฟรีสไตล์ไม่รูดไม่เด่น
ครับผม
อืมไปเลยเด้อบัดนี้
ไปเลยไม่รูดไม่เด่น
เก้าสองสี่
เก้าสองสี่พี่น้องฟังเอาเด้อเก้า
หก
สองสี่ยังบ่ลืมบ่ปูสองสี่นี่
บ่ลืม
สินำมันบ่
เอ่อก็ต้องขอบอกว่าบ่ได้อ้างอิงเอารัฐบาลไทยมาลาวเด้
ครับ
มันมาตามสูตรมันเด้
ครับผม
เก้าสองสี่
ครับ
อ่าตรงโต๊ดแล้วก็หกห้าสี่ตรงโต๊ด
หกห้าสี่ครับ
อืมอันนี้เลขสองตัวสี่ห้า
สี่ห้า
เก้าสี่
เก้าสี่
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ห้าเก้า
ห้าเก้า
กันไปที่สามห้า
ตัวกันคือสามห้าสามห้า
อืม
สองสี่ลืมบ่ปูสองสี่
สองสี่ลืมแหมบัดนี้แล้วปล่อยให้ เอฟ ซี ในกลุ่มไลน์บัดนี้บ่มีตัวสองสี่จับคู่ตกหล่นไปแหม
ครับ
เติมให้แน่คันหลายก็ขออภัยเติมให้แน่
สองสี่แล้วปูก็ลืมเนาะมันก็มีหกคู่พอดีบาทนี่
อืม แม่นเขาคิดว่าหลายๆคนว่าโอ้จะมีไหวพริบปฏิภาณกันแน่อยู่ดอกติว่าซั่นเอาปู่คือลืมจับสองสี่บัดให้มามันก็จังมีเก้าสี่เก้าสองสี่บัดจับคู่สองสี่สี่สองหายไปไสคือบ่เห็นมีก็ที่ว่าเนาะ
ครับ
ก็เลยปล่อยเลยตามเลยทีนี้แม่งจังมาประกาศทางสื่อเอาซะเด้
ครับผม
อืมแจ้งมายัง เอฟ ซี ที่ที่ปู่ได้ปล่อยในกลุ่มไลน์ในในในไลน์ส่วนตัวของทุกคนที่มาเป็นเพื่อนของปู่นะ
ครับ
ฟังผ่านนี่เด้อสองสี่สี่สองตัวหนึ่งเด้อมันตกหล่นแหมจับคู่จับจับคู่ตกหล่นไปหนึ่งตัวแหม
ตัวที่ถูกลืมคือสองสี่
บ่แน่เด้เนาะ
<laughs> ครับผม
อ่าบัดนี้สามตัวมาตัวหนึ่งศูนย์ห้า
หนึ่งมีหนึ่งมีศูนย์มีห้า
อืมสามตัวมาตัวว่างหันเว้าไว้ที่บ่กลกี่ทางจะบ่กันว่าอ้ายมื่นตะเลือด
<laughs>
คุยบ่ได้ตัวนี้นี่ว่าซั่นดอกคุยแล้วแม่นเจ็บเลยตัวนี้ว่าหั่นดอก
หนึ่งศูนย์ห้าสามตัวมาตัว
บ่คุยดอกบัด อืม
ข้าน้อยมีร่างสังหรณ์ปู
ลางสังหรณ์วันหนึ่งสิมาติ
หกหนึ่ง <laughs> ร่างสนหลอน
คิดว่าอยู่
คิดว่า
เอามันสิมาก็ให้มันมาลองเบิ่งว่าผู้ใดได้เลขเด่นทางไหนก็มาใส่สามตัวมาตัวนี้เบิ่งก็ได้
ครับ มื้อนี้
เอ่อ เริ่มบอกเลขวิ่งเลขเน้นเลขรูดเนาะเพราะว่าที่แรกว่าสิบ่เอาเด้แต่ว่าคิดมักอยู่เด้
แน่มักตัวใดล่ะปู่บ่บ่บ่เอาหลายตัวก็ได้ดอกเอาว่าเบิ่งดู
รูดสี่นี่แหล้วเม็ดเดียวนะเลขติดสี่นี่แหละ
วิ่ง เอาวิ่งรูดสี่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม สี่รองห้าเนี่ยโอ้ยมันบอกไปมันก็สิคัดตัวเลขเนาะแม้มันเปิดฟรีสไตล์แล้วเนาะ
ครับ วิ่งรูดวิ่งรูดสี่บ่ปู่
<laughs> แม่น <coughs> เลขติดสี่นี่แหละติดสี่ไว้เลย
ติดสี่ไว้
อืม
เห็นบ่สี่เก้ากับสี่สอง
อาจจะประมาณนั้น
ครับ ระหว่างหกหกคู่หกหางน่ะปู่สิเจาะให้ตัวใดเนี่ยปู่ สิเอาตัวแดงๆใส่ให้
มักหาเก้ากับสี่หาไหม
ห้าเก้า สี่ห้า
อืมสองคู่นี้
ครับก็แสดงว่าสามตัวเนี่ยต้องหก ห้าสี่
สามตัวมันก็สองหางหนึ่งเนาะ
ครับ
อืมเอาเบิดละ
เอาเมื่อเอาพี่น้อง เบิ่งปูมือนี่วลีเด็ดปูอยู่ใส่นอมือนี่เนาะ
วลีเด็ดติ
ครับ
อ่าวลีเด็ดมันก็สิมีแน่อยู่นะก็สิฝากไว้อยู่นะ
<laughs> วลีเด็ดนะครับ
<laughs> ทางลาวพัฒนาเนาะ
ครับผม
ตอนนี้ก็กำลังค้ำเข่งอยู่กับสูตรรัฐบาลไทยนี่สูตรบนสูตรล่างก็ส่งมาให้แล้วล่ะ
ครับ ครับ
ตอนนี้กำลัง หาหลักสิบหลักหน่วยชนกันบนกับส่วนหลัก
นั่งเฝ้าโต๊ะแม่นบ่ปูเฝ้าโต๊ะทำงาน
ก็ เทิงเทิงโต๊ะนี่ก็เทิงแผ่นฟูกเจ้าของนี่ในห้องเฮ็ดไปนั่นล่ะ
ครับ เอาสำหรับมื้อนี้ตำลาวปู่ซุ่มเงียบ
โยก
วันที่สิบแปดกรกฎาคมหกแปด สามตัวมาตัว มีหนึ่งมีศูนย์มีห้า ที่แรกก็ว่าสิบ่ให้วิ่งบ่ให้รวดว่าเสี่ยวแกนแจนปูมันเป็นห่วงสี่อยู่แม่นบ่ปู
มันคือมักเลขสี่ไหม
ครับ
ส่วนตัวนะส่วนตัว
ครับเอาบานี้จับคู่สามตัว เก้าสองสี่หกห้าสี่ สองตัวก็มีสี่ห้า เก้าสี่หกหนึ่งห้าเก้า สามห้าสองสี่เด่นเน้นหนักไว้ที่สี่ห้ากับห้าเก้าสองตัว สามตัวก็ เสมอกันไปเลยว่าสั่นเก้าสองสี่ หกห้าสี่ขีดเส้นใต้ปูถ่ายคลิปแล้วปูบ่านี่
เอานำไปพิจารณาลองเบิ่งเด้องวดที่ผ่านมาก็หลุดเนาะ มันเป็นจังซี่ล่ะการให้แนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดไผสิไป การันตีได้ว่าเข้าตลอด แล้วก็ หลุดตลอดก็สิบ่เคยดอกติว่าบ่เข้าจักเที่ยก็ได้เนาะแม่นบ่
ครับผม
อืมเอานำไปพิจารณาลองเบิ่งโดยเฉพาะเลขไอ้ สามตัวมาโตแต่เก่าคันมัน หยุดชะงักไปเทื่อนึงแล้วมันก็สิเดินอยู่ล่ะ ต้องมีมาอยู่นั่นล่ะคิดว่าเด้ตามสูตรมัน
ครับ
อืมอ่าบัดนี้ครับเวลี่เด็ดก็สิมีฝากทิ้งทวนไว้อยู่ อ่าเนื่องจากช่วงนี้ม่านลายบุก บุกเนาะบุกบุกเขตหวงห้ามเนาะต่อไปนี้พากันระมัดระวังขอประกาศข่าวผ่านช่องไปนำแหน่จักหน่อย อืมห้ามคนซื้อก๊อบเข้ามาวัดเด็ดขาดเลยที่บอกให้เอาเจริญพร
<laughs> ครับผมสาธุสาธุปู่มีแต่ผู้ยันย่านที่ปู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยเนาะตายท่านแหล้วบ่มีแนวสิให้ดอกมากก็ได้อืมเอาเอาตอนนี้หลับสิไปยาว
<laughs> อ้าวสาธุสาธุ